สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 23 นาฬิกา 53 นาทีนะครับ วันที่นี้ก็เป็นวันที่ 13 กันยายน 2566 วันพุธนะครับ แรม 13 ค่ำ เดือน 9 ปีเถาะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพระนะครับ วันพระ 14 ค่ำ ตรงกับวันที่ 14 นะครับ ดับวันที่ 14 นะครับ ก็จะเป็นวันห่อข้าวประดับดินนะครับ ตามประเพณีทางพุทธศาสนาหรือคองฮีต 12 คอง 14 นะครับ ตอนนี้เราก็จะไปออกตรวจนะครับ รอบ บริเวณ
กับหมวดฟื้นเด้อนะครับพี่น้อง ในช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับผม ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของมนโอโฮมซับเนาะพ่อเนาะ บ่ว่าจะเป็นครีม เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำครับ เซรั่มชีวกรครับ หรือว่าจะเป็นซีดีคอฟฟี่ ซีพีโกโก้ นะพี่น้องเด้อ เซรั่มสบู่บริสุทธิ์ ครีมน้ำแดง สบู่น้ำส้ม เป็นองค์กรที่เขาสูงเพื่อของทางภาษาที่ดีสุดของคุณก็จะเป็นเด้อ ฝากไว้ด้วย ฝากพี่น้องฝากงานจากมาจากทุกช่องนะครับ แต่ช่องผมนอกเด้อ มาคืนเด้อนะครับพี่น้อง ขอบคุณที่ท่านที่ได้ติดตามครับ สบายดีครับ
มิดจีหลี
ไฟตัวนี้บ่แจ้งมาไหน แจ้งอยู่นะ ไฟโซลาร์เซลล์นะ
แจ้งอยู่ มันชาร์จบ่เต็มที่
มันบ่มีแสงแดดเนาะ พาเรือตัดลงคะนานก่อน มาสิบ่เห่าบ่พวกนี้ มาสิบ่เห่าบ่
อย่ามันดอก เอามาเลาะชายแดน
เป็นอะไร เป็นกบเป็นเขียดบ่
พู้น หม่องพุ้นละจักละมี
น้ำก็ขาดหลายแล้วเนาะ ของกำลังเขียวงามเลยครับพี่น้อง โอ้ เสียงน้ำ โอ้ น้ำขาวเลยผม เบิ่งน้ำมันเถอะ
แต่เก่าเปิดไปนำป่าเข้าเนี่ย ว้าย เห็นปลาแล้วแหละ
โอ้ น้ำก็ไหลจ้องๆ จ้องๆ แล้วเนาะ
นี่ดิปลา ส่ำนิ้วก้อยนี่ตัวหนึ่ง นี่ ปลาค่อนี่ ปลาค่อน้อย โอ้ ปลาค่อน้อยบ่เนี่ย ปลาค่อลาย
ปลาค่อใหญ่เลย
อันนี้ปลาค่อลาย
โอ้ ปลากั้ง ปลากั้งอันนี้นะเนาะ
ใหญ่แท้เนาะปลานี่เนาะ
ปลากั้งเนาะอันนี้เนาะ เขาเอิ้นปลากั้งเนาะ ปลากั้งเนาะแบบนี้เนาะ ปลาค่อลายบ่หรือไง
ปลาค่อ
ปลาค่อบ่ โอ้
อันนี้ปลานะครับ ปลาอีหยังเนาะ ปลาคอกั้ง ภาษาอีสานเนาะ
ครับ ปลาคอกั้ง ปลากั้ง
ไปหาตัวใหญ่ๆ โอ้ การในการนี่
แจ้งดีเนาะท่าน กะปูบ่มีนะ บ่มี
กะปูต้องเก็บ เพราะว่ากัดต้นข้าว
แม่น
พุ้นอยู่ทางพุ้นเป็นฟุยขึ้น ฟูขึ้น
กบก็บ่เห็นเนาะ บ่มีกบบ่
พุ้น พุ้น อยู่ทางพุ้น อยู่ทางหลังบ้านเฮา
นี่
หม่องคะนานะ
อย่าลืมผลิตภัณฑ์ของมนต์โอมครับเด้อพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้า เจลอาบน้ำครับ เซรั่มซีโบฟันพัด เบต้ากลูแคน พีซีคอฟฟี่ พีซีโก้ครับ โอ้โห ปูที่จุดครีมกันแดดครับพี่น้อง
เห็น มันต้องอยู่นำน้ำไหล กับอยู่ริมอะนะ พู้น เฮาต้องออกไปสุดพู้น แล้วก็อ้อมก้านขึ้นมาตรงหม่องอัน หม่องอันนั้นนะ น้ำไหลลองลงอัน โอ้ ปลาเข็งเนาะ
ปลาเข็งใหญ่บ่
โอ้ เข้าไปละ
โอ้ หม่องน้ำไหลมันเป็นยังไงเนาะ
เห็นบ่ทางใต้
โอ้ เขียดตัวนี้
ฮะ เห็นบ่
โอ้ มี
ปลานี่แหม
มีปลาแน่นอน
แต่เก่ามันมาออน้ำนะ แต่เก่า มันมาออน้ำไหล เมื่อน้ำแห้งแล้วมันบ่ขึ้นมาบ่ โอ้ย ต้องเลาะ
กบเลาะ ตัวมีเนาะผม
เลาะขั้วกลาง มิดจีหลี ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ตัวนี้ก็ออกมาเลาะๆ แหละๆ แถวนานะครับ มาดูปลาดูปูตามต้นข้าว ไม่มีนะครับ เห็นปลาตัวเดียวนะครับ ฝากเครื่องหมายทีพีสกิน ไม่ว่าจะเป็นทีพีคอฟฟี่นะครับ ทีพีโกโก้ ซีบัคทอนพลัส เบต้าโกแคน เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า ครีมบำรุงผิวหน้า ทีพีสกิน เซรั่ม ครีมกันแดด ยาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิร์บ สมุนไพรวังไพร สั่งซื้อสั่งหาที่ หมายเลขโทรศัพท์ 0927947526 0985655266 0632425644 และ 0923924458 ในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ
ปลาน้ำมีปู
อันนี้บ่แม่นหยังได้นี่ เดินเดินนี่กะปูได้
กะปูก้านแล้ว
กะปูลาบเรียบ เปลี่ยนเอิดเติด โอ้ ไม่เห็นแม้แต่เงาปลา